ฝนมาแล้วนะเพื่อนๆนะหั่นชิ้นเล็กๆนะหั่นที่นะเว็บใช้กะทิหนึ่งกล่องม้ามนะครับหมักเราก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ฝนมาแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวทำเหยื่อรอนะครับเหยื่อตกปลากดนะครับถึงฤดูกาลแล้วนะครับ อ้าวมาเลย มืดมาเลยโอเคไป ซื้อวัตถุดิบกันครับ ตอนนี้เราได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ อ่ามีอะไรมีบ้างนะครับมาดูกัน มีไข่ไก่นะหรือไข่เป็ดก็ได้นะครับเพื่อน อ่าสองเกลือ สามอ่าวัตถุดิบหลักเลยตอนนี้ม้ามนะม้ามหมูนะครับม้ามหมูนะครับแล้วก็จะมีเลือดนะขอเลือดเขาแถมมาด้วยนะครับเขาแถมมาให้นะแล้วก็จะมี น้ำกะทินะครับน้ำกะทินะน้ำปลาใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ นะฮะเพิ่มความคาวไปอีกนิดนึงนะฮะเรียกกลิ่นนะน้ำปลาเป็นอะไรที่ กลิ่นเขาค่อนข้างแรงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ ต่อไปเรามาทำน้ำหมัก น้ำผสมกันนะครับ เดี๋ยว ทำไว้ทีละอย่าง เดี๋ยวเลือดมันจะนี่กระด้างนะได้เลือดมาก็ กระด้างนะ อันนี้นะเว็บใช้กะทิหนึ่งกล่อง เลือดหมูนะหนึ่งถุงพอนะครับ เลือดเลือดกระด้างนะ จริงก็ใช้ได้หมดนะในส่วนของเลือด เป็นก้อนเดี๋ยวเอาเป็นลาบ ลาบลาบมันเละๆ เลือดก็เพิ่มความคาวของในตัวม้ามนะครับ อ่า ลาบเสร็จมา มีเลือดนะครับ น้ำกะทิอ่ายี่ห้อไหนก็ได้นะจ๊ะน้ำกะทิ ใช้หนึ่งกล่อง อ่า เลย อืม เกลือสองช้อนโต๊ะอ่า อ่า หนักเลยนะ อืม นะ ไข่สามฟองใส่ไปหมดเลยนะครับไม่ต้องแยกนะเพราะว่าในส่วนของเนื้อขาวเขาก็จะมีความ คาวของตัวไข่นะ เน้นคาวนะครับเน้นคาวปลากดนี้เน้นกลิ่นเน้นคาว นะครับ ไข่สามฟอง ดีนะครับ ตีเข้าไป น้ำหมักที่เราทำไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปซื้อม้ามมาเพิ่มได้นะครับเพิ่ม เพิ่มได้เรื่อยๆนะเพื่อนนะ เพิ่มมาหั่นเพิ่มใส่อีกนะครับน้ำหมักตัวนี้มันอยู่ได้นานเนาะ น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะ น้ำปลานะเว็บจะใส่แค่ประมาณ อ่า สองช้อนพอนะ โอเค อ่ะตอนนี้ น้ำหมักเราก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนนะ อืม สูตรนี้กินแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผลงานนะเว็บก็จะเอามาฝากน้าๆนะเวลาไปตกนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นกัน นะครับ นะครับก่อนอื่นก็นำนะครับก่อนอื่นก็นำ
ม้ามนะครับม้ามหมูนะครับ
ม้ามนะครับม้ามหมูนะครับ
การ นะฮะ
มาทำการ
หั่น นะฮะหั่น
หั่นชิ้นนะครับสังเกตว่ามันจะมีสังเกตว่ามันจะมี
หั่นนะฮะหั่นชิ้นนะครับ ตรงไขมันที่ติดตรงไขมันที่ติด
มานะครับ แล้วก็มานะครับแล้วก็เอาออกนะตรงตรงตรงส่วนนี้ต้องออกนะตรงตรงส่วนนี้ต้องออกนะมันจะ
เอาออกนะตรง
ออกแยกไว้เฉยๆนะครับ เพื่อการหั่นง่ายเฉยๆนะครับเพื่อการหั่นง่ายแค่นั้นเอง
ออกแยกไว้เฉยๆนะครับ
หั่น ม้ามให้ดูดีหั่น ม้ามให้ดูดี ตัวนี้นะเว็บก็เคยใช้มาตลอดนะเว็บก็เคยใช้มาตลอดนะโอเคนะใช้ได้นะถือว่ามีตัวนะครับได้นะถือว่ามีตัวนะครับ
นี้ โอเคนะ
ค่อยๆหั่นออก ค่อยๆหั่นออก แยกออกละ นี้เรามาหั่น เว็บจะหั่นด้านเป็นด้านยาวนี้นะ หั่นชิ้นเล็กๆนะหั่นไปเรื่อยนะ หั่นชิ้นยาวๆนะครับ ความกว้างประมาณเซนหนึ่งนะ อ่ะโอเค วันนี้เราก็ นำม้ามนะเพื่อนใส่ในโถอ่าในโถ โถพลาสติกก็ได้นะอ่าโถพลาสติกง่ายๆซื้อมาร้านยี่สิบบาท เสร็จแล้วมา เอาน้ำหมักที่เราเตรียมไว้ นะเพื่อน เทลงไป อ้าวผสมนะ นะ ก็หาภาชนะอะไรมาปิดนะครับ ไม่ต้องปิดแน่นนะ เว็บยังไม่เอาไปเข้าตู้เย็นนะจะทิ้งไว้ข้างนอกก่อนสัก ประมาณสามชั่วโมงนะครับสาม สามชั่วโมงนะครับเพื่อให้ แบคทีเรียทำงานกับเนื้อม้ามนะครับให้เนื้อม้ามสุกเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อเร่งการตกได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับสูตร หมักม้ามนะสายนาเว็บนะครับเหยื่อปลากดนะครับ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นาเว็บก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าความรู้ตัวนี้นะอาจจะให้กับนานาได้ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หลังจากนำไปพักแล้วครับก็นำมาใส่ช่องปกตินะครับของตู้เย็นนะ ตอนนี้ก็รอฝนนะฝนมาเมื่อไหร่เราก็ไปลุยกันนะครับ